สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องผลบอลพรีเมียร์ลีกคู่ล่าสุดนะคะแมนยูไนเต็ดบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดสกอร์ สี่สาม ค่ะ
ครับ เป็นเกมที่สกอร์สูงเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันจากข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่มีคนส่งมาให้นะคะ ว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันส่งผลยังไงกับแมนยูบ้าง
ครับผม หลักๆ เลยเนี่ย ประเด็นที่คนพูดถึงเยอะสุดก็คือการตัดสินใจของรูเบน อโมริมเนี่ยแหละครับ ที่พักตัวหลักเยอะมาก
เยอะจริง ๆ ค่ะ บรูโน่ เฟร์นันเดส กาเซมิโร่ แม้กระทั่งโอนาน่าก็ไม่ได้ลงเลย
ครับ ชัดเจนเลยว่าต้องการเก็บความสดไว้เต็มที่สำหรับเกมยูโรปาลีกรอบรองนัด สอง ที่จะเจอแอตเลติกบิลบาว
การพักตัวหลักยกชุดขนาดนี้ เอ่อ มันก็เข้าใจได้นะคะว่ายูโรปาลีกสำคัญ แต่การส่งทีมเด็กลงเล่นในลีกเนี่ย ค่าเฉลี่ย ยี่สิบสอง ปีกว่าๆเอง น้อยสุดในประวัติศาสตร์สโมสรเลย มันดูเสี่ยงไปไหมคะ
อืม มันก็เป็นการเดิมพันดีสูงแหละครับ เพราะผลมันก็ออกมาแพ้จริง ๆ แต่ในแง่ดี เอ่อ มันก็มีสถิติใหม่เกิดขึ้นนะ
สถิติอะไรเหรอคะ
ก็ชิโดโอรมบีไงครับ กองหน้าดาวรุ่งอายุ สิบเจ็ด ปีนิด ๆ กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยสุดที่ลงตัวจริงให้แมนยูในพรีเมียร์ลีกทำลายสถิติเดิมของกรีนวูดไปเลย
อ๋อค่ะ สถิติพวกนี้ก็น่าสนใจ แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันก็บอกว่าทีมอาจจะเอ่อขาดประสบการณ์ไปหน่อย
ใช่ครับ ซึ่งต่างจากเบรนท์ฟอร์ดเลยนะ ของโทมัสแฟรงค์นี่ใช้ สิบเอ็ด ตัวจริงชุดเดิมเป๊ะๆเลย
แสดงว่าเขามั่นใจในทีมชุดนี้มาก
ครับ แล้วก็ยิงไป สี่ ลูกด้วย ทำลายสถิติยิงประตูสูงสุดของสโมสรในพรีเมียร์ลีกต่อซีซั่นไปแล้วด้วย
โห เบรนท์ฟอร์ดก็มาดีจริง ๆ ค่ะ แล้วในเกมมีประเด็นอะไรน่าสนใจอีกไหมคะ อย่างเมสันเมาท์ก็ยิงได้นี่นะ
ใช่ครับ เมาท์ยิงให้แมนยูนำก่อนด้วยนะ เป็นประตูที่ สอง ของเขาในลีก และที่น่าแปลกคือประตูแรกในลีกของเขาก็ยิงเบรนท์ฟอร์ดตอนมาเยือนนี่แหละ เมื่อฤดูกาลที่แล้ว
อ้าว จริงเหรอคะ บังเอิญจัง แล้วมีคนบอกว่าเห็นโทมัสทูเคิลมาดูเกมนี้ด้วย อันนี้เกี่ยวอะไรกันไหมคะ
อืมมีรายงานแบบนั้นจริงครับ แต่จะเกี่ยวกับการคุมทีมชาติอังกฤษ หรือแค่มาดูเฉยๆ อันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดครับ
ค่ะ ถึงจะแพ้ไปแต่ก็พอมีข่าวดีอยู่บ้างใช่ไหมคะ อย่างการกลับมาของลุคชอที่ได้เป็นกัปตันด้วย
ครับ แล้วก็อัมมัดเดียโลก็ยิงได้ด้วยนะ แล้วก็ตัวเมาส์เองที่กลับมาลงสนามได้
ส่วนมัทไทส์โดลิกส์ที่เจ็บไปนี่น่าห่วงไหมคะสำหรับเกมยุโรป
บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าไม่น่ากระทบมากครับ เพราะนัดแรกที่ชนะบิลเบา สามศูนย์ เขาก็เป็นสำรองอยู่แล้ว เพิ่งหายเจ็บกลับมาเหมือนกัน
อ๋อ โอเคค่ะ งั้นเรื่องเดลิกอาจจะไม่น่าห่วงมาก แต่ผลนัดนี้มันยิ่งทำให้เห็นชัดเลยว่าฟอร์มในลีกของแมนยูเอ่อแย่จริง ๆ นะคะ
หนักเลยครับ นี่คือไม่ชนะใครในลีกมา หก นัดติดแล้ว เสมอ สอง แพ้ สี่ แย่เท่ากับช่วงปี สองพันสิบห้า เลย
หูหกนับติดเลยเหรอคะ
ครับ แล้วที่แย่กว่านั้นคือ นัดนี้เป็นนัดแรกในลีกฤดูกาลนี้เลยนะ ที่ยิงนำก่อนแล้วแพ้ แล้วตอนนี้แพ้ในลีกรวมไป สิบหก นัดแล้ว มากสุดตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นู่นเลยครับ
สิบหก นัด เยอะมากนะคะสำหรับทีมอย่างแมนยู สถิติแย่สุดในรอบ สามสิบ กว่าปีเลย มันสะท้อนอะไรบ้างคะเนี่ย และผลงานอโมริมเองล่ะคะ ยี่สิบสี่ นัดแรก ชนะแค่ หก เสมอ หก แพ้ไป สิบสอง มันกดดันเขาขนาดไหน
มันก็ชัดเจนครับว่าทีมขาดความสม่ำเสมอมากๆ ผลงานในลีกต่ำกว่าที่ควรจะเป็นเยอะ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ มันก็ยิ่งสนับสนุนว่าทำไมอโมริมถึงต้องเลือก เออ เหมือนวัดใจครั้งใหญ่ ทุ่มทุกอย่างไปที่ยูโรปาลีก
เพราะในลีกมันแทบไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้ว แล้วยูโรปาลีกก็เป็นทางไปแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยสินะคะ
ถูกต้องครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้ทุกอย่างไปกองอยู่ที่เกมยุโรปกลางสัปดาห์นี้หมดเลย ถ้าเกิดพลิกล็อกขึ้นมาตกรอบไปนี่แย่เลยนะคะ
ใช่เลยครับ การตัดสินใจพักตัวหลักในลีกจนแพ้แบบนี้ ก็จะกลายเป็นว่าเป็นการเดิมพันที่ เออ ล้มเหลวไปเลย แล้วอนาคตของอโมริมก็คงสั่นคลอนน่าดู
อืม สรุปจากการคุยกันวันนี้ก็คือ การตัดสินใจของแมนยูมันส่งผลชัดเจนกับผลในลีกนะคะ มีทั้งสถิติเด็กสถิติแย่ๆเกิดขึ้นพร้อมกันเลย
ครับ ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่เกมยูโรปาลีกกลางสัปดาห์นี้แล้ว ว่าบทสรุปจะเป็นยังไง
สุดท้ายนี้ค่ะ มีคำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ การที่แมนยูเน้นบนถ้วยยุโรป มันก็พอเข้าใจได้ในสถานการณ์แบบนี้ แต่การที่ฟอร์มในลีกมันตกต่ำต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้ มันอาจจะบอกว่าปัญหามันลึกกว่าแค่เรื่องจัดลำดับความสำคัญหรือเปล่า อาจจะเป็นปัญหาโครงสร้างหรือปัญหาอะไรที่ซ่อนอยู่ในสโมสรหรือเปล่าคะ อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะ